สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปครั้งนี้เป็นครั้งที่ 55 ครับ จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับอริยสัจครับว่าด้วย หัวข้อแรก เรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ครับ ก็มารู้จัก ความทุกข์กันวันนี้ <laughs> ว่าเรื่องราวของความทุกข์นี่ มันเป็นไปยังไง เรามารู้จักทุกข์กันก่อน เขาว่ากันว่าถ้า ไม่รู้จักทุกข์แล้ว ก็จะ ค้นหาความจริง ไม่ได้ รู้จักความจริงไม่ได้ การที่เราจะรู้จักความจริงได้สิ่งแรกที่จะต้องรู้จัก ก็คือรู้จักความทุกข์ครับ ดังนั้น 30 นาทีต่อจากนี้ไปเรามารู้จัก มาเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์กันดีกว่าครับ ความทุกข์ในชีวิตประจำวันของเรา ว่ากันว่านี่แหละคือเรื่องราวของ ความจริง อันประเสริฐครับ หัวข้อแรก ความทุกข์ ติดตามรับชมกันครับ ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ครับ มีคำบอกว่า ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรดับ เพราะฉะนั้น เรื่องราวทั้งหมดที่เป็นไป อยู่ ในโลก หรือว่าชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องทุกข์ทั้งนั้นครับ มันก็ เกิดคำถามแล้วครับว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องทุกข์หมดเลยนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไร มีแต่ทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เห็นอยู่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งนั้น เรากำลังดูสายน้ำ จริงๆแล้ว ดูให้ดีเราก็จะเห็น สภาพแห่งความทุกข์ครับ <laughs> เห็นสภาพแห่งความทุกข์ครับ เพราะความทุกข์คือสภาพที่ อยู่ในสถานะเดิมไม่ได้ตลอดไป ความทุกข์เป็นการอยู่ในสถานะเดิมอย่างนั้น ไม่ได้ตลอดไป มันค่อยๆเปลี่ยนแปลง ขับเคลื่อนเลื่อนไหล เหมือนกับ กระแสน้ำหรือสายน้ำที่เรากำลังมองเห็นอยู่นี่แหละครับ ชีวิตมันไหลเลื่อนเคลื่อนที่ของมันไป เรียกว่าไปตามกระแสของมัน ทับถมกันไป เปลี่ยนแปลงกันไป จะหยุดอยู่สักพักสักประเดี๋ยว <laughs> พอให้หายเหนื่อย ก็ไม่ได้ จะหยุดสักพักสักประเดี๋ยวก็ไม่ได้ <laughs> ชีวิตมันเปลี่ยน อยู่ตลอดเวลา มันเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา และสภาพแห่งการเคลื่อนนี้เองที่เราเรียกกันว่า สภาพแห่งความทุกข์ ความทุกข์มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหว เปลี่ยน ที่ ไม่สามารถจะคงอยู่ในสถานะเดิม เหมือนกับเวลาเรา นั่งสมาธิสักพักเดียวเราก็เมื่อย <laughs> สภาพทุกข์ก็ปรากฏในน้ำเนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆมันก็ ประเดี๋ยวประดาวแต่จริงๆแล้วมัน เคลื่อนที่อยู่ตลอด นะ ไม่ว่าน้ำ จะน้ำนิ่งหรือน้ำไหลจริงๆแล้วลึกๆแล้วมันก็มีการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงสภาพของมันอยู่ตลอดเวลานั่นเอง สภาพที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอันนั้นแหละ เราเรียกสภาพเช่นนั้นว่า สภาพแห่งความทุกข์ครับ เป็นทุกข์ที่มีอยู่ดาษดื่นทั่วไป นะเราไม่สามารถจะไปบังคับบัญชามันได้ยิ่งไปบังคับบัญชา ก็ยิ่งทำให้ใจของเราเป็นทุกข์มากขึ้นแทนที่จะทุกข์ทางกายภาพตามสภาพธรรมดาของมัน การเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี่มันเป็นสภาพธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะครับ เป็นภาพแห่งความเดือดร้อนที่ปรากฏอยู่ขออนุญาต ผม นำภาพมาจากภาพข่าวต่างๆนะครับขออนุญาต กับทาง ภาพข่าวที่ผม ตัดภาพมาให้ชมขออนุญาตด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมี เนี่ยดูสิครับ ห่วงบาส <laughs> ว่ามันสูงขนาดไหนนะที่เขากระโดดเอาลูกยางยัดห่วงนั่นนะเห็นแค่นั้นนะ เห็นยอดไหวๆอยู่นั่น อันนี้แหละครับคือสภาพความทุกข์ทุกข์ตามธรรมชาติสภาพทางธรรมชาติมันก็ทุกข์อยู่แล้วแต่ยิ่งมา เข้าสู่ ผู้คน และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ยิ่ง ทุกข์ยิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปอีกนะ ดูจากภาพนะ ก็จะเห็น ยกตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างเพียงน้ำนะครับธรรมชาติของน้ำ ตัวของมันเองก็เป็นสภาพทุกข์เมื่อมาสัมผัสกับ สัมพันธ์กับผู้คนสัตว์สิ่งของก็จะยิ่ง ทุกข์เข้าไปอีกทุกข์ทางกายภาพแล้วก็ทุกข์ทางใจ นะที่มากก็คือทุกข์ทางใจเพราะว่า เราก็ต้องมีความรู้สึกรักมีความหวงแหนมีความผูกพัน ไอ้สิ่งเหล่านั้นเองก็จะยิ่งนำมาซึ่งความทุกข์ และนี่แหละคือ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ดูจากภาพข่าวแล้วก็เห็น ความน่าอเนจอนาถนะครับ สองสภาพแห่งความทุกข์ความเดือดร้อนนะครับ ที่ปรากฏอยู่ทั่วโลกในเวลานี้ นี่ผมยกตัวอย่างจากภาพข่าว จากประเทศฟิลิปปินส์จากประเทศจีน จากไต้หวันจากอะไรที่ปรากฏอยู่ในช่วงนี้ นะในเมืองลาวนะในประเทศไทยเราเองก็หลายจังหวัด นะ แม้แต่ทางบ้านผมเนี่ยกาญจนบุรีเอง ในบางพื้นที่ ก็ประสบสภาพทุกข์ <laughs> ที่เกิดจากน้ำที่ยกตัวอย่างพอดี มีภาพตัวอย่างน้ำก็เลย เอาตัวอย่างน้ำมาให้ดูครับ เห็นสภาพความทุกข์ความเดือดร้อน ในชีวิตในข้าวของ นี่แหละครับแล้วมันเป็นไปอย่างนี้ นะ เป็นสภาพแห่งความทุกข์เป็นไปอย่างนี้ ทั่วไปหมดครับ ชีวิต มีสภาพ ต้องประสบอยู่กับความทุกข์ความเดือดร้อน ตามธรรมชาติของมัน ให้ปรากฏเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ ฉะนั้นเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็จะได้ ไม่ประมาทในความหมายนะครับความหมายเจตนาที่ นำสิ่งเหล่านี้มาชมก็คือไม่ประมาทตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ของชีวิต ทรัพย์สมบัติต่างๆก็จมหายอยู่ในน้ำ นะครับ การเดินทางการติดต่อการสื่อสาร มีความทุกข์ยากลำบาก ปกติ มันก็ยุ่งยากพออยู่แล้ว ยิ่งมาประสบภัยมีภัย มากขึ้น ทุกข์ก็จะยิ่งหนักขึ้นมากขึ้น นะเป็นเงาตามตัว สภาพความเดือดร้อนก็จะมากขึ้น แม้ในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ยเราก็ทุกข์เราก็เดือดร้อน กันมากอยู่แล้ว ยิ่งมาประสบเคราะห์มาประสบภัย ก็จะยิ่ง พบกับความทุกข์ความเดือดร้อนมากขึ้น และนี่แหละครับคือ ความทุกข์ความร้อนที่เรียกกันว่า ความ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ตามสภาพตามธรรมชาติ ที่ประสบอยู่ใน ปัจจุบันณขณะนี้ครับ นอกจากทุกข์ภัยตามธรรมชาติแล้วก็ยังมีทุกข์ภัยชนิดที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นอีก นะ นั่นก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับสงครามต่างๆนะรอบบ้าน รอบประเทศของเรา มีความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นจากการสร้างขึ้นของมนุษย์ ก็เป็นทุกข์ที่มนุษย์ สร้างขึ้น เป็นทุกข์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น <laughs> และก็ บาดเจ็บล้มตาย ฆ่าฟันกัน ทำร้ายกัน นี่ก็เป็นความทุกข์ที่ปรากฏให้เราพบเห็นในหน้า สื่อต่างๆผมก็แคปภาพมา ก็ขออนุญาตกับทาง เจ้าของภาพนะครับที่ผมแคปมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับ ให้เห็นว่า เนี่ยเป็นทุกข์ที่มนุษย์สร้างกันขึ้นมา แข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่นกัน ด้วยอำนาจของ แรงผลักชนิดที่เป็นความโลภบ้างเป็นความโกรธบ้าง คละเคล้ากันไป นี่ก็เป็นความทุกข์ อีกชนิดหนึ่งครับที่ ประสบพบเห็นโดยทั่วไป กล่าวโดยรวมนะครับก็ ทุกข์ทางธรรมชาตินะก็อย่างหนึ่ง ทุกข์เพราะว่าฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นมาอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง แต่บางทีเนี่ยทุกข์ธรรมชาติที่มันมีอยู่เห็นอยู่เนี่ยมันก็พอประมาณแหละครับ แต่พอเราส่องลึกลงไป เบื้องหลังของมันบางทีก็เป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไปทำให้ ธรรมชาติมันโหดร้ายเพิ่มขึ้นหนักขึ้นหนักกว่าเดิมเช่นความร้อนเช่น พายุเช่นน้ำท่วมอะไรทั้งหลายเนี่ยพอลงลึกๆไปบางทีนี่มันก็มีผลมาจาก น้ำมือมนุษย์ผสมผสานอยู่ด้วยนะครับ นี่แหละคือ เรื่องราวของความทุกข์ต่างๆนะที่ เราประสบพบเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ผู้คนทั้งหลายก็ตกอยู่ในเครือข่าย ของความทุกข์ความยากเหล่านี้ การหลุดออกจากความทุกข์ก็เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ นะสิ่งแรกที่จะต้องรู้เลยก็คือรู้จัก ทำความเข้าใจมันก่อน นะเรามารู้จักเรามาทำความเข้าใจความทุกข์กันก่อน คือเห็นมันก่อนเอาแค่เห็นก่อน เห็นทำความรู้จัก จับมือ shake hand กับความทุกข์ก่อน <laughs> Say hi เฮ้ say hi สวัสดีครับเนี่ยความทุกข์มันอยู่ตรงไหน เห็นความทุกข์ มองหาความทุกข์เข้าใจความทุกข์เป็นเบื้องต้นก่อน ก่อนที่จะนำไป สู่การสืบสาวราวเรื่องและสู่การ ดับทุกข์ ความทุกข์นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะต้องทุกข์กับมันนะครับ เพียงแต่เราทำความรู้จักเพื่อที่จะ ดับสลายมันไป ยกเลิก <laughs> เข้าสู่โหมดยกเลิกความทุกข์ อันนั้นก็เป็นการแบ่งแบบกว้างๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะส่องลึกลงไป ในทุกข์ที่มนุษย์เราประสบพบเจอกันอยู่เนี่ย เราแยกย่อยออกมาก็อาจจะแบ่งเป็นพวก ความทุกข์ทางเศรษฐกิจนะ ความทุกข์ ที่เกี่ยวเนื่องกับปากท้องของเรานี่แหละ และก็ความทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ นะ ยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจต่างๆนะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความเป็นเจ้านายนะ และนอกจากนี้ก็ยังมีความทุกข์ที่เกี่ยวข้องอยู่กับความสัมพันธ์ ก็จะมีอีก3เรื่องเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เรื่องอำนาจเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันไม่อยู่ในสมดุลที่ดีเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์ ยกตัวอย่างความทุกข์ทางเศรษฐกิจเนี่ยผู้คน ก็มีความทุกข์อันเนื่องมาจากการ ที่จะต้องหาอยู่หากินครับ เวลานี้ คนไทยเราเป็นหนี้ในครัวเรือนเนี่ยมากมายมหาศาล ซึ่งก็เป็นความทุกข์ครับ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าความ เป็นหนี้เนี่ยเป็นทุกข์ในโลก แต่ว่าเวลาเนี้ยผู้คนคนไทย <laughs> ซึ่งก็เป็นชาวพุทธเนี่ย ก็เป็นหนี้กัน ทั่วทุกหัวระแหงนี่อันนี้ก็อยู่ใน สภาพของความทุกข์ตกทุกข์ <laughs> ตกที่นั่งคือความทุกข์นะ อันเนื่องด้วยเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพงเงินฝืดเงินเฟ้อ ความลำบากที่เกี่ยวข้องกับปากเรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราไม่ได้พยายามพึ่งตนเองเราใช้ชีวิตอยู่กับการพึ่งระบบไปซะหมด อะไรอะไรก็เป็นระบบเงินตราไปหมด พอไม่มีเงินเข้ามาอยู่ในชีวิตเราก็ทุกข์มาก เพราะว่าเรา ถูกฝึกถูกสอน ด้วยเรื่องระบบเงินตรา พ่อผมยังเคยพูดเล่าให้ฟังนะว่า เงินคืองานงานคือเงิน เงินคืองานงานคือเงิน อะไร งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข <laughs> ซึ่งพ่อผมก็ถูกย้อมมาจาก ผู้มีอำนาจในสมัยก่อนนั้นซึ่งพยายามที่จะบอกให้ ผู้คน หาเงิน ทำงานหาเงิน เร่งหาเงินกันเวลานั้นต้องการจะ สร้างประเทศ ก็โดยการบอกให้ชาวบ้าน แผ้วถางป่าเพื่อที่จะเอาพื้นที่มาทำการเกษตรครับ อันนั้นก็เป็น เรื่องราวในอดีต พ่อผมเขาก็ฝังใจเขาก็บอกสอนผมมาอย่างนั้น <laughs> ผมมาฉุกคิดเอาตอนหลังๆเนี่ยแหละครับว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข บางทีเรา ลดจำนวนเงินลงบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าเรายังมีงาน พึ่งตนเองงานชนิดที่พึ่งตนเองได้ ใช้ตนเองเป็น ฝึกกับการอยู่กับตัวเองสร้างเศรษฐกิจ ในครัวเรือน ด้วยการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนของเราเองและคนในครอบครัว แบบพออยู่พอกินนะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหมือนกันสำหรับคนทั่วไป ส่วนที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอำนาจก็จะออกมาในรูปของ ตัวบทกฎหมายต่างๆ ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ ซึ่งถ้าเราไม่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลบางทีมันก็กลายเป็น มอบอำนาจให้กับกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะซึ่งไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของบ้านของเมือง กลายเป็นผู้มีอำนาจกลายเป็นคนที่มี ระบบเศรษฐกิจ ควบคุมระบบการเงิน นะ ก็กลายมาเป็นผู้ครองอำนาจซะ ก็ทำให้ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ตกอยู่ ภายใต้อำนาจ นะถูกเขียนกฎหมายเข้ามา ทำให้ ชีวิตเขาเดินลำบากมากขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่ง นะของกระบวนการที่ทำให้ทุกข์มัน สุมมากขึ้นเดือดร้อนมากขึ้น การเมืองการปกครองเนี่ยอยู่ในฐานสายอำนาจทั้งนั้นแหละครับ ส่วนประการที่3ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้ามนุษย์เราไม่เรียนรู้ที่จะ มีความสัมพันธ์ต่อกันที่ดีนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มันก็จะทำให้เกิดเป็นปัญหา แล้วก็ สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนมากขึ้นอีกครับ แทนที่จะเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน แบบ ที่มันเป็นตามธรรมชาติของมัน ก็กลายเป็นว่า เราไปสร้างให้มันหนักให้มันรุนแรงมากขึ้นอย่างภาพข่าวโดยทั่วไปนะครับ ที่พบเห็นอยู่เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันผิดเพี้ยน นะก็เกิดเป็นฆาตกรรมหมู่บ้าง <laughs> เกิดเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน ในเรื่องในครัวเรือนบ้าง ในระหว่างชุมชนบ้างในระหว่างเผ่าบ้าง นะในระหว่าง ประเทศชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน ไม่สอดคล้อง ก็ยิ่งไปเพิ่มความทุกข์นะครับ ไอ้ความสัมพันธ์ที่ไม่สอดคล้องเนี่ยก็จะยิ่งไปเพิ่มความทุกข์ความเดือดร้อนมากขึ้นไปอีก ในระดับเล็กๆก็เช่นความสัมพันธ์ในระดับครอบครัว นะก็อาจจะ หนักถึงขนาดเข่นฆ่ากันตายในครอบครัวนะ มีคบชู้มี การ อะไรทำให้ ครอบครัว แตกร้าวฉาน หรือว่าในระดับที่สูงขึ้นไป ในกลุ่มของ พวกของเผ่านะที่ไม่ใช่พวกของตนเอง หรือว่าในระดับเพื่อนบ้าน นะ ถ้าไปมีความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งมันก็กลายไปเป็น มองหน้ากันไม่ติดมันก็ สร้างความทุกข์หรือว่าเพิ่มความทุกข์มากขึ้น ในระดับประเทศชาติ ก็มีนัยยะ ดุจเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ความทุกข์เนี่ยมันเป็นความทุกข์ตามสภาพดินฟ้าอากาศอันนั้นก็อย่างหนึ่งนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือความทุกข์ที่ อยู่ในสังคมมนุษย์เป็นผู้ สร้างสรรค์มันขึ้นมา เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนจากระบบเศรษฐกิจ การหาอยู่หากินความฝืดเคืองทั้งหลายเนี่ย นะ เรื่องอำนาจ ถ้ามันไม่ ได้สมดุลไม่ได้ balance หรือเรื่องความสัมพันธ์ นะที่มันมีความขัดแย้งมีความขัดเคืองกัน และกล่าวโดยรวมก็คือ ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ ทางการเมือง แล้วก็ทางความสัมพันธ์ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันขัดแย้งมันก็จะยิ่งไปสร้างความทุกข์ครับ เฉพาะความทุกข์ทาง กายภาพมันก็มีอยู่แล้ว นะลมฟ้าอากาศ ปวดหัวตัวร้อนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นความทุกข์ ที่ดาษดื่นอยู่โดยทั่วๆไปเราก็มีกันทุกคนอยู่แล้ว นะยิ่งเราไปเพิ่มความทุกข์ด้วยการ เราสร้างมันขึ้นมานะความทุกข์ประเภทแล้วมันก็จะยิ่งทับถมให้ หนักข้อขึ้นไปอีก เดือดร้อนมากขึ้นไปอีก นั้นความพยายามในการที่จะ รู้จักความทุกข์จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะไม่ให้ความทุกข์มันทบทวีคูณในชีวิตของเรามากขึ้นนั่นเองครับ รวมความแล้วผมก็ สรุป เรื่องราวความทุกข์เอาว่า ความทุกข์นั่นก็คือชีวิตนี่แหละครับ การเรียนรู้ทุกข์ก็คือการเรียนรู้ชีวิต ที่จะ ทำอย่างไรให้ความทุกข์มันยังพอทนได้ ใช้ชีวิตนี่ให้มันยังพอทนได้ยังพอไหว <laughs> ยังใช้ชีวิตให้ยังพอทนได้ ยังพอไหวกับชีวิต ไม่ให้มันบีบคั้นจนเกินไป ไม่ให้มันฟูมฟายจนเกินไป ใช้ชีวิตพอประมาณ นกน้อยทำรังแต่พอตัว ก็จะทำให้ความทุกข์มัน ไม่กระทบเราอย่างรุนแรงมาก มากจนเกินไปนัก มีบางคนเขาบอกว่า เวลาเขาโกรธแล้วเขา บังคับใจไม่อยู่ ถึงทำร้ายผู้อื่น อย่างรุนแรงอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นการยิ่งไปเพิ่มความทุกข์มากขึ้น ดังนั้นถ้าเราจะให้ทุกข์มันน้อยๆลงหน่อย <laughs> เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะบังคับใจ เพราะว่าทุกข์ส่วนใหญ่มันเป็นทุกข์ที่มาจาก ใจที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สมองเราสร้างความทุกข์ขึ้นมา ไอ้ความทุกข์ทางธรรมชาตินั่นนะมันพอประมาณนะครับผมว่า ทุกข์ทางธรรมชาตินี่มันก็พอประมาณ พอทนพอทน <laughs> ยังพอทน แต่ทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือทุกข์ที่เราสร้างมันขึ้นมานะเราอาจจะเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่ว่า เวลามันมาเจ็บอยู่ที่ใจเนี่ยครับมันสะสมความเจ็บคิดทีไรก็เจ็บเมื่อนั้นอันนี้ครับตัวสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องระวังมากๆเลยก็คือว่าการที่เรา แคร์ต่อสายตาทางสังคมมากจนเกินไป อันนี้จะทำให้เราเพิ่มความทุกข์ครับ อย่างที่ ฌางปอล ซาร์ตบอกว่า นรกคือคนอื่น ในการที่เรา ตกนรกเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราไปแคร์ต่อสภาพ ที่คนอื่นยัดเยียดให้มากจนเกินไปครับ ในการที่เราฝึก เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยในการลดความทุกข์ ความเดือดร้อนที่มีอยู่ในใจของเรา ลงไปได้มากโขทีเดียวครับผม อันนี้ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์ แล้ว ชีวิตเนี่ยมันก็จะค่อยๆสอนประสบการณ์ใหม่ๆให้กับการอยู่ ในการเรียนรู้ชีวิตเนี่ยได้ ดีมากยิ่งขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ เป็นความ สุข นะที่ซ่อนอยู่ ในเรื่อง ที่เรากำลังพูดถึงวันนี้คือเรื่องความทุกข์นั่นเอง แม้ว่าความทุกข์ มันจะเป็นเรื่อง ของโลกและชีวิตนะครับ และความสุขเป็นเพียง สิ่งสมมุติ ที่มาบอกว่าความทุกข์มันค่อยๆลดตัวลง อาการที่ความทุกข์มันลดตัวลงนั่นแหละ อันนั้นแหละ <laughs> คือความสุข ไอ้ความทุกข์น้อยๆนั่นแหละมันคือความสุข เอาละครับเราก็เรียนรู้ที่จะให้ทุกข์มันน้อยได้อย่างไร ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่าการเรียนรู้ที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยมีทุกข์น้อยๆได้อย่างไร นั่นคือการ เรียนรู้ที่จะมีความสุขครับ ความสุขอย่างหนึ่ง ที่เราสามารถ สร้างมันขึ้นมาได้คือ ใจเย็น รอ ที่จะให้มันบังเกิดผลครับ <laughs> ใจเย็นๆรอได้ใจเย็นๆรอที่จะให้มันบังเกิดผลครับ การกระทำกิจกรรมบางอย่างไม่อาจจะเกิดผลได้ในขณะที่ทำนั้นทันทีทันใดนะครับ <laughs> แต่จะต้องรอ ใจเย็นๆ เป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ หรือจะพูดว่ามันทำให้เราทุกข์น้อยลงก็ได้ครับ ความสุขแท้ที่จริงแล้วคือ การทำให้ทุกข์มัน น้อยๆนั่นแหละ <laughs> ความสุข แท้ที่จริงแล้วมันคือการทำให้เรามีความทุกข์น้อยๆนั่นแหละ โอเคนะครับ วันนี้ อริยสัจข้อแรกว่าด้วยเรื่องความทุกข์ครับ ขอให้มีความสุขกับชีวิตนะครับ สวัสดีครับ